ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Auto Review แหล่งรวมรีวิวรถยนต์ที่น่าเชื่อถือและเจาะลึก วันนี้เราจะพาคุณไปชมหนึ่งในรถ SUV ขนาดกระทัดรัดที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในตลาด นั่นก็คือ Toyota RAV4 ปี 2025 รถรุ่นนี้ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานและการใช้งานที่คุ้มค่า และในปีนี้มันยังคงรักษามาตรฐานเดิมไว้ได้ดี มาดูกันว่าด้านพื้นที่ใช้สอยและฟีเจอร์ต่างๆ จะน่าสนใจแค่ไหน เริ่มที่พื้นที่ภายในห้องโดยสาร Toyota RAV4 ปี 2025 ยังคงโดดเด่นเรื่องความกว้างขวางและการออกแบบที่ชาญฉลาด เบาะหน้าทั้งฝั่งคนขับและผู้โดยสารมีพื้นที่ศีรษะและที่วางขากว้างขวางแม้สำหรับคนตัวสูง เบาะนั่งให้การรองรับที่ดีสำหรับการเดินทางไกล และวัสดุภายในได้รับการปรับปรุงให้พรีเมียมยิ่งขึ้น โดยเฉพาะพื้นผิวแบบสัมผัสนุ่มที่เพิ่มความหรูหรา ในส่วนของเบาะหลังผู้โดยสารจะรู้สึกสบายกับพื้นที่วางขาที่กว้างขึ้น และพนักพิงหลังที่เอนเล็กน้อยเพื่อความผ่อนคลาย เบาะหลังรองรับผู้โดยสารได้ 3 คนแม้ว่าเดินทางใกล้ 2 คนจะนั่งได้สบายกว่า หากคุณมีเด็กเล็กรถรุ่นนี้ก็เหมาะเพราะมีจุดยึดเบาะนิรภัย LATCH ที่ใช้งานสะดวก ด้านพื้นที่เก็บสัมภาระ RAV 4 ปี 2025 ก็ยังทำได้ดีมากด้านหลังเบาะหลังคุณจะได้พื้นที่ประมาณ 37.6 ลูกบาศก์ฟุต ซึ่งพอสำหรับของใช้ประจำวันหรือสัมภาระช่วงสุดสัปดาห์ หากพับเบาะหลังลงพื้นที่จะขยายได้ถึง 69.8 ลูกบาศก์ฟุต ซึ่งถือว่ากว้างในระดับต้นๆของกลุ่มรถประเภทเดียวกันพื้นที่เก็บของเรียบและต่ำทำให้ขนของเข้าออกสะดวกขึ้น และยังมีฟีเจอร์เล็กๆ อย่างพื้นที่เก็บของด้านข้าง และแผ่นพื้นกลับด้านได้ มาดูเรื่องฟีเจอร์กันบ้าง RAV 4 ปี 2025 มาพร้อมเทคโนโลยีครบครันรุ่นเริ่มต้นจะมีหน้าจอสัมผัสขนาด 8 นิ้ว แต่รุ่นที่สูงกว่าจะได้หน้าจอ 10.5 นิ้วที่คมชัดและตอบสนองดีรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายทุกรุ่นรุ่นสูงยังได้หน้าจอแสดงผลคนขับแบบดิจิทัลขนาด 12.3 นิ้ว และระบบเสียง JBL สำหรับคนรักเสียงเพลง ระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense เป็นมาตรฐานในทุกรุ่นมีทั้งระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบช่วยให้อยู่ในเลนระบบเตือนจุดอับสายตาและเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติซึ่งทั้งหมดทำงานได้อย่างราบรื่นและเพิ่มความมั่นใจขณะขับขี่ หลังคาพาโนรามาเปิดรับแสงธรรมชาติช่วยให้ห้องโดยสารโปร่งขึ้น พร้อมระบบปรับอากาศแยกซ้ายขวาเพื่อความสบายตลอดการเดินทาง ยังมีช่อง USB หอลายจุดทั่วห้องโดยสารและแท่นชาร์จไร้สายในรุ่นท็อปซึ่งช่วยให้การใช้งานในชีวิตประจำวันสะดวกยิ่งขึ้น โดยรวมแล้ว Toyota RAV4 ปี 2025 ยังคงความยอดเยี่ยมในด้านพื้นที่ใช้สอย ความคุ้มค่าและฟีเจอร์ที่ตอบโจทย์การใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นขับไปทำงานออกทริปหรือพาเด็กไปโรงเรียน RAV4 ก็พร้อมลุยทุกสถานการณ์ ถ้าคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่อง Auto Review ของเราแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป